โอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งแต่ว่าเราได้มานานแล้วแหละเพิ่งจะว่างอ่านคือเราอ่านหนังสือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็อ่านเยอะ ชอบอ่านหนังสือที่แบบว่าพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารหรือเรื่องการสอนเทคนิค ในเรื่องของการทำงานกับลูกน้องผู้นำเอาทำยังไงให้ได้ใจลูกน้องอะไรต่างๆเนี่ยก็ชอบหาหนังสือที่แบบ มันมีประโยชน์ต่อการทำงานของเราเนี่ยมาอ่านอยู่เสมอซึ่งบางทีวันนี้อยากอ่านเรื่องนี้เราก็อ่านเรื่องนี้หรือว่า หนังสือที่เกี่ยวกับการเพิ่มความจำในสมองแล้วก็การสอนลูกยังไงให้ลูกแบบเชื่อฟังวิธีการที่พ่อแม่พูดยังไงหรือคุณครูพูดยังไงให้ลูกหรือว่าให้เด็กเชื่อฟังเนี้ยก็ชอบอ่านแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นครู แล้วแต่เราก็ยังสอนอยู่นะคะตำแหน่งรองผู้อำนวยการเนี่ยเราก็ยังสอนอยู่แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้นำประสบการณ์จากการที่เราอ่านหนังสือที่มันผ่านการวิจัยหรือว่ามีทฤษฎีรองรับอย่างเงี้ยเราก็จะได้เอามาแบ่งปันความรู้ให้กับคุณครูในโรงเรียนแล้วก็แบ่งปันให้กับในโลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะวันนี้มาในหัวข้อทฤษฎีกบต้มนะคะหนังสือเล่มนี้อ่านวันนี้นะคะอ่านวันเดียวแค่ ไม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งเกือบจบแล้วแต่ว่าเราก็อ่านแบบชิลๆนะคะมันก็ไม่ได้เล่มใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้หนามากนะเป็นหนังสือที่แปลมาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นคนไทยแปลชื่อคุณกมลวรรณนะคะก็ เป็นหนังสือที่ชื่อว่าสำเร็จสบายเพราะเรียนรู้ไวแบบคนขี้เกียจนะหรือว่าแปลมาจากหนังสือญี่ปุ่นที่ชื่อหนังสือว่าสำเร็จได้สไตล์คนขี้เกียจนะในเล่มนี้คือชอบมากคือเขาจะพูดถึงหลายๆเรื่องมากว่าเราจะทำยังไงถ้าเราขี้เกียจเนี่ยเราต้องมีวิธีการบริหารยังไงหรือว่ามีวิธีการแบบไหนที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างสำเร็จแบบ ง่ายๆสบายๆสไตล์คนขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นหนังสือที่น่าอ่านนะแล้วอ่านแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆทีนี้มาพูดถึงทฤษฎีกบต้มหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะมีนักธุรกิจในเล่มนี้เขาพูดถึงนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งในเรื่องธุรกิจมากแต่เขาไม่เก่งในเรื่องบัญชีไม่เก่งเรื่องไอทีแล้วก็ไม่เก่ง ในเรื่องของภาษา ทีนี้เนี่ยเขาก็ ไม่เป็นไรแต่ฉันเก่งธุรกิจฉันก็ทำธุรกิจของฉันให้มันดีและสิ่งที่แบบฉันทำไม่ได้ดีเขาก็ใช้วิธีการ เรียนรู้เพิ่มนะเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการนี้นะคะ แล้วก็เรียนแบบธุรกิจบ้างหรือว่างก็เรียนภาษาบ้างสลับกันไปเขาจะเรียนพร้อมๆกันแต่ก็ไม่ได้ลงลึกทั้งหมดทุกอย่างทีเดียวเลยเขาก็เรียนแบบเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปทีนี้เวลาการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีการประสานกับหน่วยงานอื่นๆมากมายแล้วก็โดยเฉพาะธุรกิจที่มันใหญ่โตเนี่ยถ้าจะทำธุรกิจให้ได้กำไรและมากจะต้องดีลกับต่างชาติซึ่งเขามีความด้อยในเรื่องของภาษา หลักคิดของเขาคืออะไรที่เขาถนัดเขาก็ทำในเรื่องธุรกิจด้านการตลาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะถนัดเขาก็จะทำในเรื่องนั้นและเรื่องที่เขาไม่ถนัดเขาทำยังไง เขาก็จ้างเลขามาจ้างคนงานมาที่ถนัดในเรื่องนั้นให้มาทำงานแทนเขา แต่หลักก็คือว่าการที่เราจ้างงานใครมาให้ทำงานให้เราก็แล้วแต่เนี่ย เราจะไม่รู้ในทักษะเรื่องนั้นเลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาไปเติบโตเขาเปลี่ยนงานเขาลาออกหรือเขาย้ายที่ทำงานเนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้เลย เขาถึงมาเรียนรู้เพิ่มเติมในส่วนที่เขาเนี่ยยังไม่ได้ เพราะเราจะยืมจมูกคนอื่นหายใจเราจะพึ่งพาคนอื่นตลอดไปมันก็ไม่ได้ถูกไหมไม่งั้นธุรกิจเราก็จบแล้วก็พังค่ะ นี่คือกำลังจะโยงเข้าสู่ทฤษฎีกบต้ม ถ้าเราจะสังเกตนะคะกบเนี่ยถ้าเราต้มน้ำร้อนๆเดือดๆอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราเอากบโยนลงไปในหม้อที่มีน้ำกำลังเดือดแล้วร้อนมากกบมันก็จะมีปฏิกิริยายังไงเอ่ย มันก็จะ กระโดดดีดตัวออกมาถูกต้องไหม เนี่ยก็เหมือนกับการที่ว่าเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเรายัดมันเข้าไปในสมองแบบรีบด่วนหรือเร่งด่วนมันจะทำให้เราต่อต้านเพราะเราอัดแน่นเข้ามาด้วยความจำเป็นและไม่ได้เกิดจากการความรู้สึกที่อยากจริงๆหรือว่าอารมณ์ผ่อนคลายพร้อมที่จะรับความรู้นั้นเข้ามาและมันก็จะต้านเมื่อเราต้านปุ๊บมันก็จะไม่เข้ามาเลยมันเหมือนกับ ตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปเลยอ่ะมันก็เหมือนกับกบที่แบบว่า กระโดดลงมาในหม้อร้อนๆเดือดๆเนี่ยนะคะแล้วมันก็ดีดตัวออกไปกระโดดออกไปนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีก็คือว่า เอาหม้อที่มีน้ำเย็นเนี่ยนะวางแล้วก็เอากบลงมาใส่กบก็จะชอบความเย็นนั้นมากนะแล้วเราทำยังไงต่อ เราก็ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิทีละนิด ทีละนิดแล้วกบมันก็จะไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังถูกเร่งอุณหภูมิและกำลังถูกต้มอยู่ จน มันตาย นั่นก็เปรียบเทียบกับการที่ว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆปรับ ไปเรื่อยๆทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เพิ่ม เลเวลไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้สร้างให้เป็นนิสัยของคุณสร้างนิสัยที่ดีในการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ในการอ่านหนังสือของคุณหรือบางทีอาจจะไปพูดถึงการออกกำลังกายก็ได้ทำเริ่มต้นเนี่ยทำวันละ10นาทีมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ10นาทีไม่เหนื่อยวันต่อไปก็10นาที15นาที20นาทีมันก็จะกลายเป็นนิสัยส่วนตัวของคุณการอ่านหนังสือก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยทฤษฎีกบต้มสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ การอ่านหนังสือสอบนะแล้วก็รวมไปถึงการออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกัน